ยิ้มยิ้มบ่ล่ะ ยิ้มบ่
มันมีอะไรเบิ่งอยู่
<coughs> ยิ้มบ่ยิ้มบ่
รูปร้อยยังไงขึ้น ยาว
ยิ้มบ่นอยิ้มบ่นอตัวเขียวนอ ตัวเขียวยิ้มยิ้มบ่นอ
เห็นตาเห็นตาอุ้ยเขียว
สิอุ้มมาแล้วบาน
ตาเสียวเมื่อนั่นบ่
สิอุ้มมาแล้วลูกคนน้องคนหมู่บ้าน <coughs> คนละบ่เนี่ย
คนแล้วไปตะดุนเลยดิ
ว่า คือกันบ่ล่ะพี่น้องเราคือกันบ่ล่ะพี่น้อง หูเต็งคือกันบ่
นี่แต่อยากรอเนี่ย
หูเต็งคือกันบ่อุ้มผู้อุ้มไม่ดอกบ่ทันใหญ่น้ำหนักบ่หลาย บ่ปวดแขนนะ <coughs> น้ำหนักหลายแล้วอุ้มแล้วปวดแขนสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีสวีดัส สวีดัสสวัสดีพี่น้อง FC โอ้ยเอาน้องละบานนี่คักบ่บานนี่โอ้ยให้อุ้มนะครับให้อุ้มนะครับหอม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  หอม FC บ้างนะ
เว้ยรถดูส่งไม่เอาเอิญแน่เอิญแน่
เต้นละเต้นละเต้นละ
อุ้มน้องกะบ่ได้ย่านกะตาเอา จ้ะ นาริตะอุ้มน้องกะบ่ได้
ฝนที่เศร้าแล้ว
ตาอุ้มน้องกะบ่ได้
ฝนที่เศร้าแล้วล่ะฝนเศร้าแล้วล่ะ
มาอุ้มมาที่เราไว้ ตุตะ อุ้มมาที่เราไว้
แอบเขาว่ามีซ้ายถึง
ถึง
ดูดเนี่ยไหนที่เก็บไว้
พี่จ้า
นี่เราของทั้งหลังนี่ เนี่ยของมันนี่รถเนี่ยสายมันอ่ะ
เต็มน้ำได้ยินบ่ได้เต็มยังได้ยินเลยสูบแล้วก็ฝนตก
เฮ็ดอันเฮ็ดสวมมาถือลักษณะ
เกี่ยวกับผม
มันจะอวยรถได้น่ะ โอเจียวสวัสดีครับ
บ่แล้วสิถอยรถ
บอกว่ามันสิมานี่แล้วนี่ ทางนี่ละ
เห็นบ่น้ำใส่พี่ใส่ว่าแต่มือเดี๋ยวมันดำปืนเลย มันดำเสียแล้วมันดำมัน เสื้อกระดำหน้าคนกระดำ
บ่ดำปานใดดอก แล้วเราเพิ่งขวาก็เลี้ยวเห็นบ่ หัวไฟต้องคนอยู่ลูกเอา ให้ตาที่กองให้ตานะไว้
อะไรสนให้ตาก่อน
ไล่สนให้ตาหน่อยเร็ว โอ้ยมันสิฆ่าข้อเห็นเอาฆ่าทิ้งฆ่าทิ้ง
ไม่
ฆ่าข้อฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งไว้
ไม่หนู
ฆ่าคอมันฆ่าคอ
น้ำเที่ยว
รถดูดสิ่งปฏิกูลมาแล้ว รถดูดสิ่ง
เชียร์ให้ตาแล้วเจ้าสันเพียวเขาอ่ะ
ฮะ
ปิดแอร์เลย
จ้า
หลีกหลีกเอาเหี้ยเหี้ยไว้เอาเหี้ยไว้
ค่ะลูก
สามารถเหม็นขี่ไว้
รถดูดซ่วมมาแล้วครับผม
เหม็น เหม็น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  <laughs> โอ้ยอย่าเรียนน้ำมูกไว้เรียนอะไรเพื่อนเรียนไม่ค่อยเปลี่ยน เล่นยังไม่เป็นเลย
ย่าก่อน
แต่ไม่เอาไปหรอบ่ไม่เอาไม่ได้บอกคนบอก
ป้าจ๋าขอกินกับไม่กินได้ไหมคะป้า
โอ้ย กินได้ค่ะแต่กินน้อยๆนะลูกนะ
เหม็นได้บานเหม็นได้บานได้ไหมเนี่ย
ไปลูกเขาบ้านไปไม่เหม็นลูกไปเขาบ้านปะเขาบ้านปะ
บอกเขาเนี่ยไม่เอาเจ้าจักบ้านน่ะ
เหม็นเหม็น เหม็นเหม็น
ไปเข้าบ้านมันเหม็น
เหม็นเหม็นจะน้อยกันจะน้อยโตเกียวจะเข้าไปกันเดี๋ยวมันทำงานก่อน ก็สิบ่เหม็นต้องหลานเนาะ นอกเหม็นขี้ก็รถสวมพี่น้อง สวมนาฝนมันก็เตรียมดู ยึดฝนจะไข่บ่เฮ็ดสวมว่านั่นเฮ็ดสวมบ่ถือลักษณะเตรียมไว้ ขันเฮาเฮ็ดนี่บ่เตรียมง่ายจักเสีย ยามฝนก็บ่เตรียม มันซึมได้ เฮ็ดบ่ถือสูตรน้ำไหลลงไปซึมออกบ่ได้ก็เตรียมข้าวเดียวเนาะ
กล้องอ่ะดูกล้องไหนเอากล้องหน้าได้
เตรียมข้าวเดียว
เดี๋ยวบ่
โอ้ยก็ซ้ำนี่แล้วเนาะนาคนก็ ร้านก็นาขาวก็ ตาก็นาแดงเนาะล่ะเนาะ เยี่ยมก็ต้องสวกเอ๊ะมันหลายครับตัวโอ้ยใส่แต่รถด้วยรถเสียงขางมันก็ขี่กัน
ก็ขี่ไป
ไม่ได้ขี่นก มีแต่ขี้นกกระจอก
กินบักลองกอง
งั้นเหรอวะแม่จะเข้าไป
บัวว่าเดี๋ยว
ทำไม น่าเข้าไปด้วยเนาะ ถ้าน้อยจังสิเข้าไป ถ้าน้อยจังสิเข้าไปโตเกียว โตเกียวสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ สวัสดี FC ตอนยามมื้อแลงน้องหลานเนาะ สวัสดี FC ยามมื้อแลง ยืนตรงยืนตรง ตรงยืนตรง ยืนตรงยืนตรงยืนตรง FC กดไลค์กดแชร์ให้ตาผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ตาก้านด้วยนะครับผม ไม่ได้แม่ใช่ไหม ไม่ได้แม่ใช่ไหมนั่นแม่เนาะ ไม่ได้แม่แพ้วใช่ไหมเนาะ โคกสำราญน้ำคำสร้างมิ่งสวัสดิ์โคกสำราญน้ำคำโอ้คือตำบล
ชอบเป็นหมอชนะ
อุ้ย ดูเดี๋ยวพ่อเดือนบ่เลย
บัว
โอ้ เต็มไว้คัก เต็มไว้คักไว้คักไว้คักโดดก็ได้พ่อเดือน ฝนอย่างฝนตก วันโอ๊ต แฝดกันจ้าว่าสัน FC ว่าแฝดกันจ้าแฝดเลข11หรือแฝดเลข12เนาะครับผม คือกันอยู่บ่ครับผม โตเกียวคือตาคักทรงผมมันแห้งคืออะไร ดูมือจุ๊บจุ๊บดูมือจุ๊บจุ๊บ2 วันที่ผ่านมาตาก้านไม่ได้ไลฟ์สดเลย2 มื้อที่ผ่านมาตาก้านไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเบิดเมื่อเท่าคำนะครับ ไปใส่ปุ๋ยอย่างหน่อยรอบสุดท้ายของปีนะครับ เอารถไถหน่อยไปไถเดินตามพร้อมตัว ไถเบิดมือจนเจ็บคิงเนาะ รถไถไถขายหญ้าพี่น้องใส่ปุ๋ยเดี๋ยวก็เลยไถกบนะครับ ใส่ปุ๋ยรอบสุดท้ายเนาะนะครับสุดท้ายรอบปีเพราะว่าฝนสิเศร้าแล้ว ใส่จอพรรษาใกล้สิเกี่ยวเขาแล้ว ผู้ได้ฝากมาให้มากันล่องกอง
อันแม่อันบ้านยายเอิงนะ
โอ้
เราสิฝากมาให้ยายเอิงบ้าน
ภาคใต้บ่
แม่นอันบาทประเจ้าก็เลยว่า มันขายโลละ5 บาท เจ้าก็เลยเอามา
กินเบิดบ่น้อบ้านเนาะ มากล่องกอง กินมือแล้วไอ้เพิ่นเนี่ยโอ้ยกินมือแล้ว ดูดมือจุ๊บจุ๊บดูดมือจุ๊บจุ๊บตามภาษาเด็กๆดูดมือจุ๊บจุ๊บเอามาหอมแก้มน้องหน่อยไหม หนูหอมหอมแก้มน้องเบิ่งนะไหม หอมหอมหอมแก้มน้อง หักน้องปะ เอออยากอยู่ หักน้องปะ โอ้ยคนมาหักน้องเว้ยบ่หอมแก้มเลย เข้าในบ้านแล้ว นาริตุเข้าในบ้านแล้ว นานิสาก็เล่นกับ หมู่กับพายเพิ่นเบิดมื้อนะครับมื้อนี้บ่นอนเวียนเลย เล็กน้อยบ่นอนเวียนก็ไปนอนหัวค่ำก็ตื่นเดึกๆ ขอให้พี่น้อง FC นะครับบ่ได้อ่านเด้อนะครับบ่ได้ตอบ คอมเมนต์ให้เลยนะครับ เพราะว่าข้าอุ้มหลานซะเด้ บ่ได้ใส่แว่นตานะครับก็เลยบ่เห็นชัดปานใด <coughs> อ่านผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีคนสวย คนสวยคนภูพานนะครับ ตาการพร้อมร้านโตเกียวขอสวัสดี FC ทุกคนนะครับ FC มาแชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC ที่แชร์ให้เป็นกำลังใจตาการ ครับสวัสดีครับคุณตาสวัสดีครับ สวัสดีกันยามใกล้ค่ำเนาะนะครับ เวลาจะง่วงตามเวลาก่อน โอ้ย 4:30 กันตัวนี้ 4:30 นาทีแล้วครับผม 4:30 นาทีแล้ว นาริตากำลังมาอีกแล้ว มา เอาหอมน้องไว้ หอมน้องเอาหอมน้องเย็นที่เบิ้งโอ้ยขอบคุณครับ สุดยอดเลย สุดยอดเลยนาริตามาหอมแก้มโตเกียวเหรอเพื่อนในวงเสมียนยังเสือ ดูดมืออย่างเดียว ดูดมืออย่างเดียวหน้าเหมือน ตาเลยโตเกียวครับ คือดีกว่าพี่น้องโอ้ยนะครับ ผมก็จะดีใจแท้นะครับตาการได้ร้านคือเจ้าของ <laughs> ตาการได้ร้านคือเจ้าของนะครับขอบคุณหลายๆด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ครับผม น้องโตเกียวน่ารักแท้เพิ่นว่า ยังไง ตัวเลขหนึ่งข่าวแต่ตาการเบิ่งมาท่านมึงเด้อเอาขึ้นรีขึ้นมากันนะได้บ่ โอ้บ่ขึ้นเลยพี่น้องบ่เห็นเลย เลข11จ้าเพิ่นว่า เลข11จ้า จริงเลยครับเลข11แล้วครับ เลข11จริงๆเลยครับโอ้ยโตเกียว เลข11จริงๆแล้วครับ นี่แหละเขาที่งานเขาไป กระโดดสวมพี่น้องเขาในบ้านก่อนบ้าน ชี้เหม็นเหม็นชี้เหม็นเหม็นโตเกียวประตูโตเกียวนาริตา เปิดประตูเอาน้องแน่ เปิดประตูเอาน้องแน่
จะเอาอันนี้
ฮะ
ป้าจ๋า
จะเอาเลยดิ
โอ้ยเอามาเอาขึ้นมาให้ป้าเร็ว
ยาว
เอาขึ้นมา
นี่ค่ะ
เอาลูกนะ
กระบะ
โอ้ เขาไม่ได้บ้านขึ้นหนาขาวใส่บ้านไหมเนาะเอาตัวเดียวเนาะ อยู่ข้างนอกหนาแดงแดงเขาไม่ได้บ้านหนาขาวตุนพูน หนาขาวจนพูนเลย เอาจุกเอาจริงจริงเอาจุกเอาจริงจริงจุกเอาจริงจริงจุกเอาจริงจริงจุกจริงจริงจุกเอาจริงจริงจริงจุกเอาจริงจริงจุกเอาจริงจริงขวบได้เก่งเลยมั้ยวะ โอ้เก่งเหรอวะ คือเก่งเหรอวะอันนี้เดือนแล้วเนี่ย4 เดือน
ดีแล้ว
4 เดือนกับขวบเลย โอ้ เก่งจังเลย ผมเก่งจังเลยครับผม
ไอ้ยัง
น่ารักมากจ้า คิ้วยังเหม็นตัวอันนั้นจะแจ๊บอันจะแจ๊บ เหม็นคิ้วแบบนั้น โอ้ยคนมันจะเหม็นแต่คิ้วเลย ใส่ขนมมากินได้ไหมไว้
มันไม่มี
ขนมไม่มีเหรอ
มันไม่มี
โอ้ยตัวเด่น ตัวเด่นเนาะ มากินได้ไหมขนมที่ตัวเปลี่ยนละ ไม่บายมึงนะโอ้ตาตาตาป้องตานะแขนซ้ำเหนือนี่นี่แขนนี่ ป้องให้นะไว้ ปล่อยนะเว้ยคนไหนมีมนต์หนีไหม ปล่อยนะไหม โอ้ไม่ได้เรื่องเว้ย ไม่ได้เรื่องเลย <coughs> ยังไม่ไก่ห้อง
เอาเทียบปากเนาะ กินต้นนิ้วมือน่ะละ
<laughs> ก็สิกินยังน้อยเนาะ
กินต้นนิ้วมือ
กินนมหรือกินนมมือดูดมือจุกจุกอย่างขนม
อืม
โอ้เดี๋ยวขนมนั่นนี่จ้ะ ตัวกันเว้ยที่ขนม
ขนมใครอ่ะ
ขนมทอดทอดกล้วย กินแล้ววะ
หนูยังไม่กิน
ยังไม่กิน กินยังกินปิโป้วะ กินปิโป้วะเฮ้ย นาริตาโกหกว่าไม่มีขนม ของนาริตาปะ
นี่
โอ้คุณห่วงไงหรือปะ น้องกินน้ำบ่ล่ะ
ได้แล้วเผ็ด
น้องกินไม่ได้ ขนมอะไรเนี่ย
ขนมเนื้อแจ๊ ขนมเนื้อแจ๊
ใครซื้อให้
นี่ก็เรื่องหนา
ใครซื้อให้
ขนมก็มีแบบเป็นใบแล้วก็จับเป็นใบ
ใครซื้อให้ใครซื้อให้
จับเป็นใบแล้วก็ใช้ของไปแล้วก็เขาเรียกหนูลองบ้าง
บ้า
หนูอยากลองบ้างอ่ะ
โอ
หนู้นอนหนูน่ากินอยู่อ่ะ
โอ้พูดเก่งจังเลย
เย อะๆกินอยู่ที่มี
คือบอกให้เก่งเหรอวะ คนไทยแท้เลย ไอ้ตาเป็นคนไทยแท้นี่ตัวไหนว่าไทยจ่อยๆเลยวะ
อุ้ยอุ้ยตับปะ
นาริตะเว้าไทย นี่เมื่อบ่อย <laughs> นี่เมื่อบ่อยป่ะ ประตูนี่เมื่อบ่อย ประตูนี่เมื่อเนี่ย
เดี๋ยว จับภูเขาอะไร
เจ็ดบทแน่
เขาบดี อะไรนะ
จับจับจับ
เขาบดีเหรอ
นาริตาบอกเจียงคักฮ่าฮ่า FC ว่า
บดี
แชร์ให้ตาก้านแล้วค่ะขอบคุณนะครับ
ภูเขานกแ
ขอบคุณอีกที FC กดให้กำลังแรงใจแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้แล้ว
เคลาตินดีแท้
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ทางสปป.ลาว คนไทยขอสวัสดีคนลาวนะครับ ขอแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับตาก้านและหลานๆนะครับ หลานๆทุกคนสวัสดี FC เช่นเดียวกันนะครับ
ไม่หนู
หญิงลีลั่นฟ้าหลานชายน่ารักค่ะนะครับ
โอ้ยแบบเดี๋ยวมาให้ลูก
น่าฮักแล้วก็หู้หูพี่น้องหู้เพื่อนก็เอื่อยเพื่อนนั่นแหละ
แค่นี้
บ่ค่อยให้เด้ โตเกียวก็หู้หู้บ่ค่อยให้ 4 เดือนที่ผ่านมารู้สึกว่าเลี้ยงง่ายสบายดีนะหวะเนาะ
ไม่ให้เงินเหี่ยวอ่ะ ไม่ให้เงินเหี่ยวไม่ให้ดูสวม ให้เงินเหี่ยวทราบอ่ะ เดี๋ยวบอกตัว
โอ้ยเราบอกกลับมาหรอก เฮียใส่ละ
เรื่องเงินไปเดี๋ยวมากิน
เฮียมาอะไรกิน
ถ่ายรถอ่ะ เงินไปเดี๋ยวคือเอ้ยปวดขาได้ถูก
บ้านไหนเนาะบ้านนอน เอามาท่านบ้าน <coughs> น้องเกียวคนหล่อคนเก่งของ FC ฮักแท้นะครับขอบคุณเด้อนะครับขอบคุณ FC นะครับ ตาก้านขอบคุณแทนหลานโตเจียว น่ารักแท้ตากับหลานนะครับ ตากับหลานรอแท้จ้าไว้สิวะ เป็นสิบอกคนรอ คนรอเป็นสิบอก คนรอคนรอคนรอคนญี่ปุ่น